ครับพบกับช่องทัพพู ชาแนลนะครับ อันนี้คือทางเข้าบ้านพักของพี่ต่อเนาะ ก็อยู่ใกล้เทคนิคภูผานะฮะ FC โอ้จะเปรี้ยวออกมา
เดี๋ยวโอ้โห
นี่นะครับ
วิ่งออกมาเลยเหรอ ไม่ได้เดี๋ยวมันจะวิ่งไล่จับไก่เขา
นี่นะครับ บ้านเขาถ่ายได้ไหมพี่ต่อ
นะ
ถ่ายได้ไหม
แต่ไม่เรียบร้อยอ่ะ
ถ่ายได้แค่นี้เอง
ห้องไม่เรียบร้อยเลย
นี่นะฮะบ้านพักพี่ต่อ
ห้องหนุ่มโสด
หนุ่มโสดนอนคนเดียว
มีคนเดียว
นะฮะมีเจะเปรี้ยวนอนเป็นเพื่อน
ที่นอน อันนี้ที่นอนของเจ้าของหอนะ ตู้ก็ของเจ้าของหอเราออกมาแต่ผ้าห่ม แล้วกระเป๋า แล้วก็พัดลม
อันนี้ ค่าห้องเท่าไหร่นะพี่ต่อ
1,500
1,500นะ ห้องพัดลมนะฮะไม่แพงนะ
ไม่มีพัดลมพัดลมเราต้องของเราเอง
อ๋อ
มันเป็นหอพัก
หอพักนะ
มันเป็นหอพักของนักศึกษา
อ๋อฮะ
คือเจ้าของเขาเป็นพี่น้องคริสเตียนอยู่ที่โบสถ์นั่นแหละ
อ่าฮะเราให้
คนที่ ร้องนำนมัสการเมื่ออาทิตย์ที่ก่อน
อ๋อ โอเค
นะ
อ่าฮะ
นั่นแหละชื่อน้องดีม ก็เขาก็ ตอนแรกพี่ก็มาพักอยู่ที่นี่สองวันก่อน
ครับ
2 วันแล้วก็ ที่ว่าเราก็เกรงใจเขาด้วยที่เขาก็มีน้ำใจกับเราให้เราได้มาพักในช่วงที่เรา หาที่พักไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเราเที่ยวไปเที่ยวมาสกลกับ
จำปาดง
จำปาดงมันก็เหนื่อย
ครับ
แล้วเราไม่มีที่พัก
อันนี้คือว่าเขา
ถ้าไปนอนโรงแรมก็หมดเยอะ
พี่ก็เลยเป็นรายเดือนเนี่ย
ก็เลยตัดสินใจ เช่าเป็นรายเดือนไปเลย
โอเค1,500
ใช่
ค่าน้ำค่าไฟต่างหาก
ก็ไม่น่าจะแพงหรอกค่าน้ำค่าไฟเพราะว่าเขาคิดเป็นหน่วยคิดตามหน่วยเรามีมิเตอร์ใครมิเตอร์มันอยู่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
มิเตอร์ไฟฟ้าต่างหากมิเตอร์น้ำต่างหาก
อืม
ก็นั่นแหละก็ได้มาอยู่ที่นี่เดี๋ยวอีกไม่ เดี๋ยว ตอนแรกพี่ตั้งใจว่าถ้าเกิดว่า ถ้า ทางนู้นไม่มา หมายความว่าทาง นู้นไม่มา
อ๋อ
ก็จะเก็บของมาหมด แต่ที่นี่มันยังไม่รู้เราไม่รู้แน่เนาะ
อ่าฮะ
ก็เลย ส่วนมากก็จะมาอยู่ที่นี่แหละ
อืม
เป็นหลัก
อยู่ก็อยู่ที่นี่เลยทำคอนเทนต์ที่นี่ หาถ่ายคลิปถ่ายอะไร
เพราะว่าเราก็ นั่นแหละเดี๋ยวอาบน้ำสักพักหนึ่งก็จะไปหาท่านนายก
อ่าฮะไม่แวะกินข้าวก่อนเหรอ
จะพูดว่าไปกินแล้วพูดก็แวะกินดิพี่กินแล้ว
โอเค
จะพูดไปกินก่อนก็ได้แล้วจะพูดค่อยเข้ามาหาพี่อีกทีหนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวพี่อาบน้ำเสร็จก็คงแต่งตัวก็ไปกันเลย
เดี๋ยวผมหาอะไรก่อนโอเคเดี๋ยวผมถ่าย คลิปอะไรสัก
เพราะช่วงที่พี่อาบน้ำอยู่เจ้าก็
ไอ้ใกล้ๆแถวนี้มีใกล้ๆไหมหลัง
ไปหากับข้าว นี่ร้านกับข้าวมีเยอะแยะแถวนี้เพราะมันอยู่ใกล้โรงเรียน
อ่า อ่า
ร้านกับข้าวมีเยอะ
ขออนุญาตเข้าไปนะ
ก็อยู่ใกล้โรงเรียนมีเยอะร้านกับข้าว
อ่า
นี่มีแต่เด็กนักเรียนเนี่ยอยู่ข้างๆกัน
นี่นะครับห้อง1,500เนาะ ต่อก็จะมาย้าย
ก็น่าอยู่
ครับด้านหลัง
น่าอยู่มีราวตากผ้า
มีราวตากผ้าด้วยนะ อยู่คนเดียวก็อยู่ได้ง่ายนะครับ
อยู่ได้สบาย เดี๋ยวฉากหลังเป็นสีน้ำเงินด้วยพี่ว่าจะซื้อสีมาทาให้มันแจ่มๆหน่อย
ใช่ ใช่
จะทำเป็นฉากหลังได้
ต้องสีใหม่
ว่าจะซื้อสีมาทา
จะเปรี้ยวมานอนที่นี่นะฮะ
ได้เพื่อก็นอนนี้
คู่กันเลย นะฮะ
ที่นอนก็ที่เนี่ยที่นอนของที่นี่แหละ
อ่าฮะ
ถ้าเราขนของจากนู่นมาแล้วก็เอาไปไว้ที่บ้าน
ครับผม
ในเมือง อันนี้มันก็อยู่ในเมืองกันแหละแต่ว่ามันออกมาจากตัวเมือง
เมื่อคืนนี้
ประมาณ 2 กิโล
นอนที่บ้านบ่าวนก แซ่บบ่
ก็นอนหลับดี
หลับฝันดีไหม
นอนหลับสบายก็เคยพี่เคยไปนอนแล้วรอบหนึ่ง
อ่า
ตอนที่ นั่นแหละตอนที่
อ่าฮะ
นั่นแหละตอนที่มีปัญหากันกับหนูนาแหละตอนนั้นนะ
อ๋อ แล้ว
ไปนอนที่นั่นนะ
กับข้าวตอนเช้าอร่อยไหม
ก็ไอ้แม่บอนกทำไอ้นั่นให้กินปลาส้มปิ้งปลาส้ม
ทำอะไร ปิ้งปลาส้ม
กับตำปู
ตำปู
ก็อร่อย
อร่อยนะ
ก็ต้องขอบคุณแม่บ่อนกที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลย เขาก็รักเราเหมือนลูกหลานเขา
ใช่
แล้วก็มีโอกาสได้ แวะเวียนไปเยี่ยมเขาไปดูเขา
ครับ
พอดีได้โอกาส
แล้วเมื่อวานนี้อาการเป็นยังไงของพ่อเขา
อธิษฐานเผื่อ ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ววันนี้ก็เดิน
แก ตื่นมาตอนเช้าแกก็เดินแกก็มาเดินออกกำลังกาย
เดินปกติเลย อ๋อ
แกก็มาเดินออกกำลังกายแกก็นี่แหละเหมือนที่พี่แนะนำแกแหละว่าให้เดินเหยียบ หญ้า
แกเดินเหยียบหญ้ายัง
ใช่เดินนะ
เดินแล้วเป็นไงบ้าง
แกก็น่าจะดีขึ้นแหละดีวันดีคืนแล้วล่ะ
อ่า
เพราะว่า ขาแกไม่ได้ออกกำลังกายมาเป็น 2-3 เดือนแล้วเนาะ
อ๋อ
พอพี่อธิษฐานเผื่อให้ก็แขนขาก็ดีขึ้น
ครับผม อ๋อฮะ
แกบอกว่าถ้าตอนช่วงที่อธิษฐานให้ ขาแกร้อนแกบอก
ขาแก้ร้อนเหรอ
ใช่
อืม
พี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยพระเจ้ารักษาเจ้าแล้ว
ครับผม
พระเจ้ารักษาผ่านคำอธิษฐานของผู้ที่เชื่อ ในพระเจ้าในพระเยซู
ครับ
ก็มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของพี่น้องคริสเตียนก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
ครับผม
ที่เราอธิษฐานแล้วก็พระเจ้าก็รักษา
อ่าฮะ
แล้วแต่ว่าพระเจ้าจะพอพระทัยคนไหนด้วยเวลาอธิษฐาน
ครับผม
เราก็แค่เป็นสื่อแค่นั้นเอง
ครับ
สื่อ เป็นสะพาน
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ
ใช่เป็นสะพานที่เชื่อมไปยัง
ครับผม
คนคนนั้น
อะฮะ
ก็เหมือน ทัพภูเหมือนกัน
ครับ
ทัพภูมีเรื่องมีปัญหาในชีวิต ไม่มีที่พึ่ง ก็อธิษฐานขอกับพระเจ้าได้เหมือนกัน
อา
พระเจ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของศาสนา พระเจ้าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างเราขึ้นมา เพราะฉะนั้น คนทั่วไปเขาจะคิดว่าเป็นเรื่องของศาสนา แต่จริงๆแล้วเราไม่นอกเหนือคำว่าศาสนาด้วยซ้ำไป
อ๋อครับ
คำว่าศาสนามันเป็นแค่ เป็นตัวยึดเหนี่ยวแค่นั้นเอง แต่จริงๆแล้วก็คือการ ที่เราได้มีปฏิสัมพันธ์กับพระเจ้า ว่าพระเจ้าเป็นคนที่สร้างเรา พระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างเรา พระเจ้าย่อมรู้ดีว่า เส้นผมทุกเส้นของเรามีกี่เส้น ขนทุกขนมีกี่ เส้น
ครับ
ฟันทุก ฟันกระดูกทุกข้อมีกี่ ข้อต่อมีเส้นเอ็นกี่เส้น
ครับ
พระเจ้าจะรู้หมด เพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างเรา เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความเชื่อว่า ถ้าเราอธิษฐานอ้อนวอนกับพระเจ้า พระเจ้าก็จะ ถ้าพระเจ้าพอพระทัยหรือรักในผู้นั้น แต่ส่วนมากก็รักหมดแหละ เพราะว่า มนุษย์เราก็เป็นคนที่หลงไปจากทางของพระเจ้า หลังจากที่พระเจ้าได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาแล้ว พระเจ้าก็หลงทางไปแล้วก็ไป เชื่อนู่นเชื่อนี่ เมื่อก่อนคนก็จะเชื่อผีเชื่อสางใช่ไหม แล้วก่อนที่จะมาเชื่อในศาสนาของทาง พุทธเนี่ย ก็เรียกว่า เขาก็จะเชื่อในเรื่องผีสางมาก่อน พอมา พ่อแม่พามาเชื่อ ก็เหมือนอย่างที่เมื่อก่อนก็เชื่อในเรื่องของทางพุทธเหมือนกัน แต่ทำไมมาเชื่อในเรื่องของพระเจ้า เพราะว่าในชีวิตของเราก็เจอปัญหาเยอะ แล้วปัญหามันก็ประเดประดังเข้ามา แล้วเราไม่สามารถแก้ได้ เราก็ไม่มีที่พึ่งแล้ว เรา คือเรียกได้ว่าตอนนั้นก็ เราก็ มืดแปดด้าน ในชีวิต
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นคือ ปัญหาชีวิตมัน
ถาโถมเข้ามา
เคยผ่านมา แบบว่า ภรรยาที่เรารัก คนที่สองนะ คนแรกของพี่เสีย มาคนแรกคนที่สอง คนที่สองก็เราก็รักเขา แต่ว่าเราทำพลาด ด้วยว่าตอนนั้นเราเป็นคนที่หาเงินง่าย แล้วในเรื่องของผู้หญิงเนี่ย ก็จะมาติดพันเรา เราก็จะไปหลงในติดในเรื่องของผู้หญิง แล้วเราก็มีปัญหากันกับ แฟนเรา แล้วก็เลิกกัน แฟนเขาก็ไม่ให้อภัยเรา ถึงเราจะดีกับเขาแล้ว แต่ว่าเขาก็ไม่ให้อภัยเรา เราก็เคว้งคว้างอ่ะ ในตอนนั้น
แตงกวาอะฮะ
ชีวิตมันเคว้งคว้าง เพราะว่าเราไม่มีใครแล้ว ชีวิตครอบครัวมันไม่มีแล้ว มันพังแล้ว ก็เหมือนกับตูมตามในตอนนี้แหละ ก็ไม่มีที่พึ่งเราไม่มีที่พึ่งแล้วก็ มากลับมาเริ่มต้นใหม่ที่สกล แล้วก็ได้มีโอกาสได้รู้จักพระเจ้าอีกทีหนึ่งด้วยการที่ว่า คนที่เขา มาพูดคุยเรื่องราวพระเจ้าให้เราฟังเนี่ย เขาก็ไปที่โบสถ์คริสตจักรสกลนครนี่แหละ เขาก็บอกว่า ถ้าเจ้ามาเชื่อพระเจ้านะ เจ้าจะสามารถ พระเจ้าจะช่วยเจ้าในทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องปัญหาอะไรในชีวิตของเจ้า วันนั้นพี่ก็ไม่รู้นึกยังไง พี่ก็ท้าทายพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าถ้าพระเจ้ามีจริง ขอให้ขายของดีตอนนั้นเมื่อก่อนพี่ขายของในตลาดไง ก่อนที่พี่จะมาทำ YouTube อ่ะ พี่ขายพวกน้ำเต้าหู้ขายต้มน้ำเต้าหู้ตื่นแต่ตีสามตีสี่เลยนะ ตื่น ตีสามตีสี่ตื่นมาต้มน้ำเต้าหู้แล้วก็เอาไปขาย
มีการท้าทายด้วย
ใช่ท้าทายว่าขอให้ขายของดีถ้าพระเจ้ามีจริงนะ
อ่า
ขอให้ขายของดี ไม่ขออะไรมาก ขอให้ขายของดีวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ด้วย พระเจ้าก็เลยทำการปาฏิหาริย์ให้ก็คือขายของหมดเลย ก็หลังจากนั้นมาพี่ก็มีความเชื่อว่าพระเจ้าต้องมีแน่นอน เพราะว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานแล้ว ในการที่เราอธิษฐานโดยที่ว่า คือเรา ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าเรา ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เข่งอยู่ในทางเดิมอยู่ก็คือในทางพุทธนั่นแหละเราเข่งอยู่ทางเดิมอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็ บวชเรียนก็เคยบวชเนาะก็เคยบวช พี่เคยบวชที่วัดแจ้งแสงอรุณที่หลังนะหลังบิ๊กซีนะ พี่เคยบวชอยู่พรรษาหนึ่ง แล้วก็ บวชที่นั่นล่ะ พรรษาหนึ่ง ก็นั่นแหละเราก็มีความเชื่อในทางเดิมอยู่แต่พอมาเราเชื่อพระเจ้าแล้วก็ชีวิตของเรามันก็เปลี่ยนขึ้นมาดีขึ้น
เปลี่ยน
แล้วก็ทุกอย่างปัญหาทุกอย่างได้รับการแก้ไขแล้วก็ ชีวิตก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็มาทุกวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้รู้จักคนที่เขา มีเรียกว่ามีหน้ามีตาในสังคมแล้วเราก็ได้ ไปร่วมงานกับเขา ก็ต้อง นั่นแหละขอบคุณพระเจ้าที่ ทำให้เราได้พลิกฟื้นชีวิตเราอีกครั้งหนึ่ง คือว่าเราก็ เหมือนกับได้ตายแล้วเกิดใหม่ประมาณนั้น เพราะว่าชีวิตของเรา มันไม่มีอะไรแล้ว คือตอนนั้นน่ะเลิกกันกับแฟนน่ะถามว่ารักแฟนไหมรัก แต่ว่าในเมื่อเราทำพลาดไปแล้วเราก็ยอมรับผิดอยู่ว่าเราพลาด แล้วก็อยากจะให้เขาให้อภัยเราแต่ว่าเขาไม่ให้อภัยเราก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ ได้อะไรมากมายเพียงแต่ว่าเราก็อยากจะดูแลลูกเราคนที่สอง เขาก็อยู่กับพ่อตาแม่ยายอยู่แล้วพี่ก็ไม่มีโอกาสได้ไปหาลูกเลย ลูกคนที่สองของพี่แต่ลูกคนแรกคนโตอ่ะ ทำงานแล้ว เรียนจบพี่ส่งเรียน ราชภัฏเรียนจบแล้วไปทำงานที่กรุงเทพ เขาก็ส่งเงินส่งอะไรมาช่วยพี่อยู่ทุกเดือนแหละ
โอเคเนาะประมาณนี้นะครับขอบคุณพี่ต่อมากนะครับ
ก็นั่นแหละ
ครับผมโอเคแล้วก็มาดูห้าง
คือเรียกได้ว่าถ้าเอาไปทำเป็นหนังเนี่ย
เศร้า
เศร้ามาก
โอเคนะครับผม
เป็น ที่ story มากเป็นที่ดราม่ามาก
ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงไลฟ์ลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์
ถึง8 นาทีแล้วอ่ะ
ฮะ
ถึง8นาทีแล้ว
13 นาที
โหลากยาวเลย
ครับผมขอบคุณครับผม